อืมพี่น้องว่าได้กินโดนละเด้อเมนูนึ่งปลานะคะน้ำพริกมะเขือเทศมีอย่างไรอยู่เด้อพี่น้องมีปลาตะเพียนเนาะค่ะมื้อนี้เป็นหนึ่งปลาตะเพียนเด้อพี่น้องหนึ่งปลาตะเพียนแล้วก็สูตรผักหลวมค่ะมีเห็ดกะหล่ำผักหยังก็ผักปังบวบหอมพี่น้องค่ะเขาสิเทใส่กันแล้วก็เนี่ยน้ำพริกค่ะสูตรเด็ดน้ำพริกมะเขือเทศเนาะค่ะจะกินแซ่บน้ำพริกแก้วบักเล่นบ้านสาวเฉิมก็เอิ้นแก้วบักเล่นคันพี่น้องเอิ้นนะก็แก้วบักเขือเทศเนาะค่ะพี่น้องปรุงนัวๆแซ่บๆแล้วก็ไข่เจียวมื้อเนี่ยเดี๋ยวเทลงกันเด้อเฮ้อ มาได้ค่ะเดี๋ยวพี่น้องมากินข้าวนำกันเรียบร้อยแล้วค่ะเมนูเดียวเลยแซ่บๆนะ มาได้ค่ะมากินข้าวนำกันพี่น้องแซ่บๆนัวๆนำกันค่ะมื้อเนี่ย อืม
สวัสดีครับ
เห็ด เห็ดบ้านเขาเสริมปูทั้งคนกับปลูกหลายได้ค่ะ
นี่ฟาร์ม
อืม
ฟาร์มแต่อีนั่นนะ
ฟาร์มแบบนั้นนะ เพราะก็เป็น ศูนย์การเรียนรู้ อืม จ้ะ
เมนูเมนูเนี่ยสุดเนี่ย
หืม
สุดอยากเลย
อืม
ปิ้งหนูแก้วเล่น
อืม แล้วก็มาเปลี่ยน
มันปิ้ง มันปิ้งไม่ ไม่ได้เนี่ยอยู่ในช่องฟิต แก้วเล่น
อืม อืม เขาไม่ป่ามันอืมมันโดดเขาแล้วค่ะ ถ้าหน่อยมันก็ไม่ห่วงตะลูกเนาะ ง่ายขึ้นมาแน่เริ่มเท่าไปนาก็มีหลาน คันอายุยืนก็มีเหลน ตามสเต็ปไปเนาะคือว่าบ้าง
ลูกหลานเลนร้อน
อืม
ร้อน
หลอนบ่มีดอก
ร้อนวะเขาห้องยังก็ลูกหลาน
อืม ลูกหลานเหลนโหลน
โหลน ร้อน
อืม ผู้เป็นยืน แล้วก็ลูกเต้าเพิ่นเอาผัวตะหน่อยก็ได้เห็นอีหลีเด้ล่ะ
พี่ตู่เนี่ยเห็นร้านละเห็นเลนละ
อืม
ก็เห็นเลนเลยเนี่ย ลูกหลานเหลนหลนหมดต่อไป ลูกโง่นะ
อืม
เช้าบุเดียวนี่นะสมมตินะ
อืม อันส่วนอายุคนเอาลูก ลูกลูก พ่อกัน แม่เอาตอนสาวปี ต่อมาเป็นลูกแม่ก็อายุสี่สิบ
อืม
ต่อมาเป็นหลานแม่ก็อายุหกสิบ ต่อมาเป็นเหลนแม่ก็อายุแปดสิบ
ก็ยันนี่เห็นเลยมาเห็นรถ
อืม
โยนน้ำไปเนาะ เนี่ยเอาไปจากกินเขาใช่ปะ
อืม
ไปแล้ว
เมนูสิก็เป็นอาหารที่กินกับข้าวนะค่ะแซ่บ ที่แบบว่าก็จังให้กินแบบ กินเล่นกินหยังมันบ่แม่นเมนูกินเล่นเนาะพี่น้อง กินแล้วสบายท้อง
อ้อมหอยมึงนี่เนาะ เออปีนี้เขาไปเรียนเหอะบ่ะ
เริ่มถามไม่ย้ายกันแล้วค่ะสั่งแล้วซื้อหอยโข่ง น้องแค่น้องมือหมาเหมือนป่ะ
อืม ได้บ่ล่ะไม่รู้กันเด้อ ฉันว่าจะพาเธอไปเฮ็ดเหอะนะปีนี้นะ เนาะ น้านะ
นะ
น้าห้อยนะ เลิกกูตลอดเลยนะ นี่ยังมาเอาน้ำบกนี่หน่อย ให้มาปากปากมันอีกเมื่อเขาเยอะอยู่บ่ ไอ้อะนี่น้องกันนะ
อืม
กอไผ่มันก็อยู่อยู่หันนี้
อืม แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อ
ดอกมันก็เหลืองใช่ไหม
เมื่อวานเนี่ย ทีมงานยกสะดุ้งเพิ่นไป บ้านกับบัตรสองพัน บ้านส่วนโตนั่นน่ะหลายหลาย ผู้ละหกสิบเจ็ดสิบโล
หกสิบโลแล้วอ่ะ หกสิบ
สามพันหก
มาหก
ก็ได้อยู่
ได้อยู่
ขอให้ประตั้มก็หาสิบโลน่ะคุ้ม บ้าปานินค่ะ อืม อืม
อืมน้ำคือคักอยู่เนาะ
อืม
ผมหัวเก่า
น้ำขึ้นที่เรียนเนาะ
ทำมึงเก่าละ
ไม่ได้โทรไปถามเปิ้นหม่องเฮาตกปลา
น้ำขึ้นแล้วไหม จำนี่จำตีนเดี๋ยวพันแล้วนี่
มองปิงจับเธอน่ะเห็นบ้าง
อืม
แม่ตูว่าง ไล่อยู่ยังมาเศร้า ไปตั้งแต่เด็ก ขาหมุนน่ะ เขาก็ละมูอยู่
มันก็ลองดีเลยเหมือนกันเหรอ
อืม
อืม อิ่มครับ ไม่เธอปาน
อืม
บัวพ่อเบิดมึงซื้อไม่ไหม
อืม
โอ้ฉันลืมมันนั่นลง เมียประกาศซ้อมกับประกาศอัน กงตุ้ง อยู่ในรถ
แป้งมาสิปลูกสิบ่
มันปลูกได้แล้วเนี่ย
ที่ดินเนาะอย่างนั้นมันมีหม่องปลูก
ปลูกไก่อะไรก็ไปหดน้ำยากเนาะ
เศร้าหม่องบ้านเห็นกลับบ่ไหว น้ำแรงมั้ง น้ำท่วมคือเก่า เนาะ ปลูกผักแตงปลูกหยังได้อยู่ ที่มาปลูกอันหยังก็
นี่ก็บ่ได้นี่
พวกผัก
ฉันขุดบ่เห็นบ่ได้ มันเป็นหากไผ่มันบ่ดินบ่งาม
อืม แถวนี้หมดสิ้นแล้วนะค่ะ กกไผ่ยืดของอ่ะผม มาใส่บุ
อันนี้ปลูกมันเนี่ยหันให้นั่น
นี่แหละที่เขาไปถามเพิ่นมาเป็นหยังเพิ่นคือขาออก
อะไรนะ
มันไปกินนั่น หยังกับพี่น้อง อ้อยเพิ่น ปุ๋ยอ้อยเพิ่น คือกับไผ่กินหมดแล้วก็เลยขาออก
มันปลูก มันปลูกได้อยู่นี่น่ะนะเห็นบ่นาเขาน่ะ มันมีงวนแล้วน่ะ
ยกเว้นมันจะปลูกให้ลุ่ม
ทำรูปมันเนี่ยงามมันเนี่ยมันเฮ็ด ให้ใหญ่ละ
อืม
ปลูกอื้อก็ปลูกได้คนลุมปลูกอื้อ
เพิ่นก็บ่ตึกตัดหญ้า อยู่บ้านเหรอมึง มีแนวเห็ดหลายอย่างอยู่
นี่นี่ข้างหลังเขานี่ นี่
อืม
รีบหัวละ
อืมมันแห้งเหงา
รีบหัวละ
ยันแล้วเรืออยู่บ่ำ ยันแล้วเรือมาตัดอยู่ทำไม หากระดาษ
อันนี้เห็นป่ะ
อืม
ต้องเอานี่ออกอีกเถอะมันหัดหลังคาอีกแล้ว มันกองลงมา
เงื้อน่ะเบิดเดียวนึง ปงไม่ล้วนๆเนี่ย
มันตกลงมาแต่เท่าเท่านี้ป่ะ ฮะ
อืม
มือเธอนั่งอยู่มันตกมานี่
อืม
ตกมาอีกตัว
หนูท้องขาวตัวแบบนี้ไง
มันตกยังเรียนหลังคาโอ้โหบิน แก้วเสียบนี่ เป็นไร
อืมแกล้งเข้าไป
ได้น้ำไป เดี๋ยวจะไปปลูกน้ำคะน้าไปเนี่ยปลูกได้ดินนะ แรงละ เบียร์ยุคาแท้นะ
อืม
ได้ปะ ได้หลายต้นร้อยต้นอยู่ดิ
เฮ้ยนั่นอยากให้อือพี่น้อง ยังไม่เห็นจักอย่าง
เบียร์
อยากปลูกน้ำใหม่อยากปลูกยกขา
เออปลูกยูคาดีกว่า
ก็สมัยอยากปลูกกกยกขา
แล้วคัน น้ำคะน้าเนี่ยปลูกมันได้เป็นแถวไปเห็นปะแล้วก็ลงไปลุมได้หลายเติบอยู่ดิ
แล้วสมัยอยากปลูกเอาง่ายๆปะค่ะ อยากปลูกกกยกขาผสมกับก่อไผ่ เห็ดขมน่ะมาก <laughs> เอ๋ แต่ว่าต้องเตะคูใหญ่ๆ ให้หนึ่งสิได้สองแถว ให้หนึ่งสิได้สองคู ที่เป็นร่องไว้แล้ว หอดย้ำมันมาเห็ดขมกับเสื้อโขกยกขา เต็มเงาไพ่แน่นอน อืม
แต่ก็เสียวแหละน้ำแกงพวกเข้าไป แต่ว่าจะไปหาทางในมุกปีนี้
อืม เดี๋ยวกับมีดอกนะพี่น้อง คนเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำเพชรหน้าปังออก อืม แซ่บ อืม ปลามันล่ะ
อ่ามันดีมั้ยอันนี้
น้อยแม่ว่า ปลามันเลยให้ต้มสิแซ่บอยู่บัดซั่น มันก็กินหลายอย่างแหละเนาะ มักไปปิ้งมักไปนึ่ง อืม อืม ก็ได้กินส้มพร้อม
ลาบวันนี้น้ำมือเนาะเดี๋ยวไปตองมาลาบ
อืม มันนี้อยู่ในหนองน่ะพูดนึงว่าได้หลาย แล้วจะไปแปลก รู้สึกงามนึง
นี่เนาะตรงนี้เนาะ ประเดี๋ยวพี่
อืมปลาขาวหัวแข็งกันนะตัวใหญ่น่ะพี่น้อง ก็สิอ้วยซวยไปหมด ให้จักกระปุกนึงว่ะ
มันเขาดีดิ
อืมแต่ลุงเพิ่นงามกระดอก
ตรงหยด
สิบสามศอก เที่ยงโจม ของเขามันฟูแบบขามันแบนแน่หน่อยนึง
ปิดบ่
อืม อิ่มแล้วไปนะคะพี่น้อง เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ้าเสริมกับนายหูดำนำในเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เสริมหาพี่น้องเด้อค่ะ